ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทเท
อัตวีสันจะทวาตสันจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา เตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุ
ภาเวนะ
หันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุ
วิ
สติสหัสเกธาสสตสหัสสานินามามิสิรสา
หังเตสัง
ธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเว หันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเตอัตตจตาลิสสหัสเกวิสต
สตสหัส
สานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะ
หันตวา
สัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตัสเสวเตนิตนะโมมหาสัง
คัน
สาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาลาทัสสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสตา
สวะตุตยัสสปินะโม
โอกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะอุ
สุวัติ
ติโหนตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธิมหิโหมิ เตชะวา
อเสวนาจัม
พาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลมุตตมปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา สัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวา เอตัมมัง
คลมุตตมัง
มาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหอนากุลาจกรรมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมัง
คลมุตตมัง
อารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมัง
คลมุตตมัง
ขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปตพระมจริยันจะ
อริยสัจ
ญาณทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัตสนกัมปฏิอโศกังวิร
จัง
เอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสาพัตตมปลาชิตาสาพัทธโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
109 กรณียมันทกุสเลนยันตังสันทังปะทะอภิสมเมตสังโฆจูจะสุสูจะสุวโจจะสโมตุอนัตติมานี
สันตุสโกจะสุภโลจะปกิจโยจะสัน
อมุขวุ
ติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปะคาโภกุเลสุอนันุกิโตนะจะพุทธังสมาจเลกินจิเยนะวินโยปะเลภวะเทยยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัต เยเกจิปานปุตตาติตสาว
าทาวลาวา
อนวเสสาติคาวายเยมหันตาวามาทิมาราชกาอนุกตุลาทิตาวา
เย
จะทิตาเยจะทุเลวสันติอวิทุเลภูตาวาสัมภเว
สีวา
สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโลปลังวิกุเพทนาติมันเยตกาตจิ
กิน
พยาโลสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสตุขมิเจยมาตายตานิยังกุตังอายุสาเอกพุทธมนุลักเข
เอวัมปิ
สัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริ
มานัง
พุทธังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปตังทิทันจรังนิสินโนวาสย
โนวา
ยาวตาจวิ
คตมิน
โทเอตังสติงอธิเตยพระมเมตังวิหารังอิธามาหุทิเทนจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัม
ปันโน
กาเมสุวินยเคทังนะหิชาตุกัปปะเสยยังกุณเลติติ
1 2 4 อรัญเยรุกขมูเลวาสุญญากะเทวปิงขโวมนุสเรนะ
สัมพุทธังพยังตุ
พยังตุม
หากโนสิยาโนเจพุทธังสเลยยาทโลกเจทังนราสพังอัตธรรมังสเลย
ยา
นิยานิกังสุเตสิตังโนเจธัมมังสเลยยาทนิยานิกังสุเตสิตังอัตถสังฆังสเลย
ยา
ปุญญาเขตังอนุตตรังเอวังพุทธังสลันตานังธัมมังสังฆันจะภิกข
โว
พยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสนะหิจติติ
1 2 4 อรัญเยรุกขมูเลวาสุญญากะเทวปิงขโวมนุสเรนะพยังตุมยายาโว
สัมพุทธังพยังตุหากโนสิยาโนเจพุทธังสเลยยาทโลกเจทังนราสพังอัตธรรมังสเลยนิยานิกังสุเตสิตังโนเจธัมมังสเลยยาทนิยานิกังสุเตสิตังอัตถสังฆังสเลยปุญญาเขตังอนุตตรังเอวังพุทธังสลันตานังธัมมังสังฆันจะภิกขพยังวาชัมพิตตังวาโลมหังโสนะหิจติติ
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ภูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิง
ตาธรรมทานีนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธาลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควาอัตถายาจาหิตายาจา อามิลาคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุญญามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังภเวชันตุกาเลเทโวปวัสสตุ วุติภาวายสัตตานังสมิทธังเมตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชังนิจังลักขันติปุตตกัง เอวังธรรมเมนะราชาโน ปะชังลักขันตุสัพพทา
อหังพันเต
สัมมาทิฏฐิงสัมมาทานังสัพพังทุกขัง อุปัจจคุงอัตมิมานัสสะวินโย อัปปมาเทนะสุติธรรมาปวัตตตินิพพานัสสะ สัจฉิกรณทายะกัมมัฏฐานังเทติ
คู่ขาเข้ามา